สวัสดีครับร้านเจ้าพระยานะครับอันนี้จะมีวิธีสอนเคล็ดลับง่ายๆครับจากเจ้าพระยานะครับเครื่องซื้อไป กรณีเครื่องซื้อไปเติมน้ำมันเครื่องแล้วเติมเบนซินแล้วสตาร์ทไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติดมีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกนะครับ เห็นตรงนี้นะครับนี่คือเครื่องใหม่หมดเลยนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไงถอดหัวเทียนออกนะครับ อันนี้คือเครื่องใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเหมือนกันเลย เบนซินทั่วไปนะครับเติมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ การจุดระเบิดของไฟอ่ะทำให้เครื่องอ่ะกำลังอัดมันมีและคือน้ำมันที่เราเติมไปเบนซิน 91 95 E20 อะไรเงี้ย มันก็จะไปดึง น้ำมันก็จะไปดึงเข้ากับคาบูตัวเนี้ยมันเป็นจุดระเบิดพอจุดระเบิดเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันจาก ในถังเนี่ยนะครับ มันจะดูดเข้าคาบูทันทีเลยเดี๋ยวดูนะครับ ต้องดึงไปเรื่อยๆนะครับจนให้ว่ามันเกิดประกายไฟใน หัวเทียนนะครับแค่นี้มันก็จะจุดระเบิด พอดึงครั้งต่อไปก็ติดได้อย่างปกติครับผม